สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะวันนี้พี่เป้มีข่าวสารอัปเดตใหม่นะคะด่วนมากคนแก่เด็กคนพิการรับเงินงวดแรกเดือนมิถุนายนนี้นะคะ13ล้านคนเตรียมตัวรับเงินเยียวยา 3,000 บาทเป็นที่ confirm แน่นอนนะคะ ฟังดีๆชัดๆนะคะสำหรับคนกลุ่มเปราะบางนะคะคนแก่เด็กคนพิการนะคะ3กลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมดนะคะ 3,000 บาทนะคะซึ่งงวดแรกนะคะเดือนมิถุนายนนี้นะคะเดือนมิถุนายนนี้แต่ยังไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะคะซึ่งวันนี้นะคะมีการประชุมครม.และมีมติออกมาแล้วว่าช่วยเหลือ3กลุ่มนี้นะคะคนแก่เด็กคนพิการนะคะซึ่งเดือนหน้าเดือนมิถุนายนจะจ่าย 2,000 บาทนะคะฟังดีๆว่าจะจ่าย 2,000 บาท เป็นงวดแรกนะคะ 2,000 บาทคือรวมทั้งเดือนนี้ด้วยนะคะเดือนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนด้วยจะจ่ายก้อนเดียวเลยเป็น 2,000 บาทนะคะแล้วอีกที 1,000 บาทคือเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้มีมติคือช่วยเหลือแล้วนะคะคือช่วยเหลือแล้ว แค่ยังไม่ระบุว่าจะจ่ายให้วันที่เท่าไหร่นะคะสำหรับคนพิการในวันที่ 29 นี้นะคะ 1,000 บาทจากพม.นะคะโอนเข้าคนพิการแน่นอน 1,000 บาทในวันที่ 29 นี้นะคะสำหรับใครที่มีบัญชีนะคะที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็เคยได้เงินจากบัญชีทุกๆเดือนนะคะจะได้นะคะ 29 นี้นะคะ 1,000 บาทและสำหรับใครที่รับเป็นเงินสดจากเทศบาลนะคะจากเทศบาลจากองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะถ้าใครเคยได้รับเงินสดนะคะก็จะไม่เกินนะคะไม่เกินวันที่ 15 มิถุนายนนะคะคือได้รับเป็นเงินสดแน่นอนค่ะและสำหรับคนที่มีบัญชีจะได้เร็วนะคะสำหรับคนที่ได้เงินสดนี่ก็จะช้าหน่อยนะคะและสำหรับคนใดนะคะสำหรับท่านใดที่ถือบัตรคนจนนะคะตอนนี้พี่เป้กำลังตามข่าวให้อยู่นะคะรอรับฟังข่าวสารอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนทันทีเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆนะและข่าวสารใหม่ๆนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกท่านมาณตรงนี้นะคะเด็กคนแก่ และคนพิการนะคะจะได้ 2,000 บาทงวดแรกนะคะในวัน ที่เท่าไหร่ยังไม่รู้แต่ว่าได้แน่นอนคือ 2,000 บาทในเดือนมิถุนายนนะคะติดตามข่าวสารไว้นะคะคือพฤษภามิถุนาเขาจะให้เป็นก้อนเดียวคือ 2,000 บาทนะคะและอีกที 1,000 บาทคือเดือนกรกฎาคมนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ